สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับวันนี้เดินมาเดินทางมาไกลนะพี่น้องครับ มาหาปู่โนนสวรรค์ นะครับโค้งสุดท้ายครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับผมปูให้ตั้งแต่ต้องงวดแล้วครับผม นะครับมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ นะครับดับขั้นเทพนะครับดับนะครับปีนี้ปีที่สาม นะครับดับตัวไหนดับตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขเด่นเลขติดถือว่าแม่น งวดที่ผ่านมานะครับปูบริจับให้นะครับผม วิ่งสี่นะครับเลขติดกับมิซีปูวาเบิ้ลนี่ผู้ใดมักจับเอาซีซีนะครับเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันพี่น้อง โอ้ไก่ตอกอยู่วัดพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวนี้หาเบิ้งยากเลยพี่น้องต๊อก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  นะครับ <laughs> เอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับท่านผู้ชมครับ มาหอดมาถึงแล้วใกล้แล้วนะครับโค้งสุดท้าย นะครับปูจะเด่นจะเน้นตัวไหนนะครับไปฟังน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
อ่ะเจริญพร
ไก่เขามาแล้ว
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืม
เราปูเนาะ ไม่ปูเน้นย้ำให้อันนี้ก็พี่น้องเบิ่งของงวดเก่างวดที่ผ่านมานะครับดับนี่ท่านผู้ชม ดับตัวไหนดับตัวนั้นเลยพี่น้องเด้อนะครับกับพานที่ผ่านมาหลายงวด ดับอยู่ทุกงวดนะครับดับสองปีแล้วปูนนสวรรค์ นะครับกับเขามาสามสี่สี่งวดติดเนาะปูเนาะ
แม่น
งวดที่หานี่ปูประจับให้ซื้อที่ครับสี่สี่นี่เห็นปะ เลขวิ่งกับเลขติด นะสันยสันกับเขาหางวดติดนะครับจนมาส่งไทาย ปีเก่า <laughs> เสียดายปูบริจับให้ส่งไทายปีเนาะปูเนาะ
แม่นจะบอกว่าซื้อบ่เขียนลง
อ่าปูว่าถามมาเบิ่นมาตัวใดครับปูว่า
จะมาสี่สี่หนึ่งหนึ่งอ่ะงวดนี้
อ่านี่ปูว่ามาสี่สี่กับหนึ่งหนึ่ง ถามมาเบิ่น นะครับ มีเปลี่ยนแปลงบ่ครับปูสิบเจ็ดมกราคม
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเก่า
หกเจ็ดไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ครับผม ไม่เปลี่ยน
คือว่าฝันดีค่ะปู่
ฝันก็มีแต่เขาเอาอิหยังเอา เขาเอาอิหยังมาให้หาบเขาหาบน้ำมาให้
อืม
อื ม
อืม
ไม่ออกบ่ครับหรือยังไงหรือคนทั้งจังไหนในฝัน
ไม่ออกซุ่มไม่ออกซุ่มญาติพี่น้องนะซุ่มลูกหลาน
ครับ หาบเข่าสิปู
หาบ เขามาให้เอามาให้มานั่นแน่หลายอย่าง
อืมหาบมาถวาย
นี่
อืมบ่มันเลขเข่าหรือว่าปู
จักมันสิเข้าบ่เข้านำก็อยู่จังซี่
มันหรือเลขมันสิเข่าหรือเลขมันสิหาบบ่ปู
เออ จัก
อ่าเอาทำ
คันหาบมันก็หาบ สี่สาม
ท่านผู้ชมนี่
สี่สามสี่ไปจังซี่นะมันหาบหาบแบบใดซั่น
เอา คือว่าสามสี่เป็นสันปู
เพราะว่านั่นเด็กน้อยมันเด็กเด็กน้อยมันหาบนะบ่แม่นผู้ใหญ่หาบ
ครับ
เด็กน้อยสิอายุสิบสี่สิบห้านี่แหม
ครับ อืม
อืม
หาบอันนั้นมาให้หาบน้ำ
หาบน้ำหาบเขา
หาบน้ำหาบเขามาให้
เอานี่ชุดที่ปูให้ตองหวดได้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ย้ำเลขดับนะปู เลขดับสี่ห้า ห้าสี่สี่หกหกสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้า สองเก้าเก้าสองนี่เลขดังนะ
เออ เนี่ยถ้ามันสิดัง
อืม ไม่สนเลขดังปูว่าอืม หกศูนย์ศูนย์หก นะครับ เลขติดปูเลขเลขติดเลขวิ่งบ่มีเก่าเนาะปูเนาะ
คือเก่า
อ่าแต่ว่าถามาของเขากับมาอาจจะมาได้เก่าเห็นบ่ปู
แม่น
เพราะว่าปูดับแค่เก้าสอง
คันคันคันมักคันคันมักเก้าก็จับใส่น่ะสี่ตัวนี้
เก้าสองเก้าสาม
ตัดสองออกไป
ตัดสองออกไปเพราะว่าเก้าสองของเก้าดับ
เออ เก้าเก้าสองมันดับ
ถามาเก้าก็จับใส่สามใส่สี่ใส่ห้า
แม่นมีแค่นี้
อืม
คันมักเน้น
อ่าท่านผู้ชม นี่เลขดับด้วยแคปหน้าจอ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาหลายนะครับ เลขดับปู่โนนสวรรค์นี่ถือว่าดับแม่นนะครับดับอยู่ทุกงวดนะครับผม อืม นะครับบสนเลขดัง
เดี๋ยวจะสิดังนี้
จับคู่ให้สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสองนะปูเนาะ
แม่
สองหกหกสอง นะครับกันคือหนึ่งหากับสามหา อืม
แค่นี้แหละ
แค่นี้เนาะปูเนาะอืม มั่นใจบ่ปูงวดนี่
ไม่ก็มันว่ามั่นใจบ่ที่มันมันก็มั่นใจอยู่นะทั้งมั่นใจแต่ว่า
ครับ
มัน มันมาเคียงกับว่ามันบ่ตรงมือแค่นั้น
บ่ตรงมือ
แม่น
มันออกที่สิบเจ็ดมันสิบหก
แม่น
อืม
ตามตามที่จริงมันออกวันอังคารแม่นบ่
ครับผม
เออนี่มันมาเขียนมาออกวันพุธไปจังซี้
เน้นคือสองหาคือเก่า
คือเก่า
ปูจะให้แค่สามคูได้พี่น้องสองสี่สี่สองสองห้าสองสองหกหกสองปูว่ากะ ลงแต้มก็คือสองหาเป็นหนึ่งหาขึ้นแต้มก็คือเป็นสามหา
แม่น
นะครับ
มันเด็ก
อืม
เด็กกูนี่มันขึ้นมันขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
ครับ
บ่บ่เกินบ่เกินสองแต้ม
อันนี้เลขทูบ
แต้มหนึ่ง
ปู
แต่ว่าห้านี่ยั่งอยู่แม่นบ่ค่ะปู่
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เลขทูปปูจุดขอท้าวเวสสุวรรณ
เอออันนี้ก็จุดมือวันพระใหญ่นี่มือดับ
จุดวันพระใหญ่วันสินดับสินสิบสี่ป่ะปู
ศีลสิบศีลสิบ
สินดับสิบสี่
เออสิบสี่เพราะว่ามัน
ตอนเศร้าป่ะปู
แม่น
อืม
ศีลดับสิบสี่
นี่ครับ ปูจุดใดหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าท่านผู้ชม นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะครับผู้ใดมักเลขถูกปูเพราะว่าปูมีกันหนึ่งหาตรงกันอยู่แล้ว นะครับ เลขดับนะครับท่านผู้ชมแคปเอาเด้อนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้องเลขปูนะ
เปลี่ยน
ให้ตั้งแต่ต่องวดให้แล้วให้เลยนี่ครับ สองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองนะครับผู้ใดมักเลขทูบท้าวเวสสุวรรณก็หางเดียวนะครับสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
มาบ่ได้สี่ห้าห้าสี่มาบ่ได้ดิ
สี่ห้าสี่ติดดับนี่ครับท่านผู้ชม
มันดับ
สี่ห้าห้าสี่ติดดับ
มันมันมันก็เหลืออยู่แค่สองคู่
ครับผม
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ชุด ชุดสามตัวนี้จับจับสี่ใส่บอกปัว
แม่น
สี่สองหกสี่สองห้าหกสองห้าสี่สองสี่บ่มาบอกปัว
สี่สองสี่มันมันก็มันก็มาได้คือกันแต่ว่า
ครับ
ฟังแต่ว่าเด็กน้อยหาบมันนะมันมันเป็นแบบใด
อ่า นะปูบนเนี่ยได้อาจจะเป็นสี่สองสี่ที่ปู
แม่นมันมันมาได้ได้หมดแต่ว่าขอแต่ว่าอย่าให้ถือเลขดับ
ค่ะ
อืม
คันถือดับเนี่ยคือคือบ่มาแค่นั้น
ครับสูตรดับปูคือดับปีที่สามท่านผู้ชมนะครับตัดไปปูว่า <laughs> ตัดไปทางนี้นี่ตัดออกเลย
ถ้าดอกเลยมันบ่ต้องไปซื้อ
อ่าว่าต้องไปซื้อปูว่าไม่มานะครับดับสนิทบนล่างนะครับ
เพิ่นว่ามันดังก็แล้วแต่มันสิดังดังให้มันดังอยู่
ครับ อืม
<laughs> อยู่ของเพิ่น
ครับ
มันคันว่าดับคือดับ
ดับคือดับนะปูเนาะ
แม่น
วิ่งสองกับสี่นี่เด่นที่สองในบ่ปูเหล็กวิ่ง
เน้นสอง
เด่นสองอืมเอาท่านผู้ชมผู้ใดมักหางเดียวหน่อยๆกับสี่หนึ่งห้าสี่ห้านะครับไม่ได้นะครับสี่ห้าตรงดับ
สี่ห้าห้าสี่บ่ได้
สี่ห้าห้าสี่ตรงดับด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ขึ้นไปได้บ่ก็บ่ได้คือเก่ามันเพราะว่าสี่หกมันดับ
ครับ สี่หกกระดับเนี่ย
แม่น
จะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้ากระดับ
ครับ
หกศูนย์ศูนย์หกกระดับ
นี่
นะครับอ่านี่ของเก่าเห็นไหมพี่น้องเห็นบ่งวดที่แล้วนี่ดังดังห้าเก้าเก้าห้าดังเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับอืม
หกหนึ่งกระดังได้งวดที่แล้ว
หนึ่งหกหกหนึ่งก็ดังคือกัน
อืมห้าสองสองห้านี่กระดังงวดที่แล้วนี่นะครับผมแต่ว่าสี่ปูวามานะครับงวดที่แล้วสี่มาเห็นไหมครับวิ่งสี่ปูกระเด็นสี่เด่นที่สี่นะครับงวดที่แล้วปูเด่นให้เลยเลขติดศูนย์หนึ่งสี่ห้าปูจับให้แค่สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับถ้าจับเห็นไหมครับถ้าปูจับสี่สี่นี่ก็ตรงเป๊ะเลยงวดที่ห้าอ่าของเก่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตั้งแต่มาหาปูนี่ดับตัวไหนดับตัวนั้นงวดนี้เลขดับคิดว่าจะดับอยู่บ่ปู
อยู่คือเก่า
อยู่คือเก่า
เออเพราะเพราะว่ามันคันมาแบบใดคันมันมันดับมันมันก็ดับตามตามเลขที่มันออกมาคือเก่า
ครับอ่าดับตามสูตรติปู
ดับตามสูตร
อื มอ่านี่ท่านผู้ชมดับตามสูตรปูใดปูว่าจังไดกระดับดับคือเก่าอืมครับ
นอกจากมันจะเปลี่ยนตัวเลขออก
<laughs> ถ้าเน้นขึ้นเน้นสองหา
สองห้า
อืมเอาไอเลขทูบนี่ก็งามเลยท่านผู้ชม
แม่น
นะครับเลขทูบท้าวเวสสุวรรณ นะครับอ๋อโค้งสุดท้ายแวะมาหาปูอีกรอบท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนี่ครับแคปหน้าจอนะครับนี่ชุดที่ปูให้สองสี่สองสี่สองห้าสองหกอันนี้โตกลับนะครับผมเน้นที่สองหาเลขทูบสี่หนึ่งห้าปูให้ตัดแค่สี่หนึ่งหนึ่งสี่หาหนึ่งหนึ่งหาแค่นั้น นะครับหนึ่งหากับตรงกับเลขกันปูให้กันหนึ่งหากับสามหา นะครับเลขวิ่งปูเด่นสองรองสี่งวดนี้เลขติดสองสามสี่ห้าจะบอกว่าเบิ่นสองสองบ่ปู
มันมันก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
อืม
ตามสูตร
ตามสูตรคือเอา
อืม เอา
เลขดับนี่นอกนอกจาก นอกจากเขาเขาสิเปลี่ยนตัวตัวออกแค่นั้น
ครับ อืม
เลขดับ
เพราะว่าปูเฮ็ดตามสูตรเลขที่มันออกมาแล้วมันว่าปู
แม่น แม่น
อ่าดับสี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าสองเก้าเก้าสองหกศูนย์ศูนย์หกท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นะครับ ไกลเข้ามาแล้วก็มาหาปูมาย้ำอีกที่หนึ่งพี่น้องบ่เปลี่ยนแปลงหรอกครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่เดิม
ปูให้ตั้งแต่ต่องวดตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับบ่เปลี่ยนแปลงนะครับ แวะเข้ามา ปูก็ว่าฝัน โอ้ญาติโยม หาบหาบเขามาให้แต่ว่าเป็นเด็กน้อยหาบที่ปู
แม่น
บ่เป็นผู้ใหญ่หาบ
เมื่อผู้ใหญ่
อืม
อายุประมาณสิบสี่สิบห้านี่แหละ
สิบสี่สิบห้าเห็นว่าพี่น้องฟังไว้ด้วยครับสิบสี่สิบห้า บ่แม่นจะมาสิบสี่สิบห้าบ่ปูเนี่ย
โนบอ
เลขทูบนะ
อายุอายุ
อ่า <laughs> อืมเอา
ก็ตรงกับเลขธูปด้วยค่ะ <laughs> ปู่
อายุอายุ
นะครับเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
อืม
ให้โชคมัน นะปู ให้เฮงๆรวยๆนะครับผม สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสาธุครับปู ครับสวัสดีครับ